ล่าสุดพี่น้องทางด้านของบ้านฮักน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับมาลัยเปิดฤดูกาลของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วพยคำผาน เอาเป็นหยังคือเหตุจังสั่นก็อยู่นี่คือบ่ยืนดีๆ
แอกทา
แย่งคิงเจ้าของแอคทาเฮ็ดหยัง
ว่าสิไปประกวดดัชชีบอย
โอ้ยยสวัสดัชชิบอยถอรุ่นนี้แล้ว
อยากเป็นดาราอยากเป็นดารา
อยากเป็นดาราอยากเป็นดาราเอาเป็นพญาคำผานคือเก่านี่ล่ะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพญาคำผานทักทาย
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู้คนมื้อนี้มาพบมาพอกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยกับพญาคำผาน
ครับ ครับผม
ถึงช้าแต่ก็มาเหมือนเดิมพี่น้อง
แมนเอาแจ้งเตือนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่อ่าพบพ่อพยาผาน
ว่าจังใด ค่ะ
อ่าตามตลาดตามห้างสรรพสินค้าและก็ร้านขายของชำ
ให้ลบไกลๆว่าซั่นเถาะ
มินิมาร์ททั่วไปบ่แมนเพราะว่าทักกันผิดหลายเหลือเกินผมอยากอายคน
แนวใด ทักกันผิดว่าจังไดล่ะ
บางคนก็ว่าณเดชน์บางคนก็ว่าวีวีรภาพ
โอ
ห้ลายๆคนทักเข้ามาพี่น้องขอบคุณหลายๆเออ
เตะเขาโกเจ้าของอีกแล้ว
แมน
อ้าวบัดที่นี่สิมาเว้าเรื่องอีหยังสู่พี่สู่น้องว่าฟังถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มีแต่ข่าวน่ายินดีเลื่อนไปทางใดพยายามผานก็เห็นแต่สีชมพูกับสีแดงอองตองอยู่
อืม แมน
ล่าสุดพี่น้องทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวในบ้านฮักน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงว่าจังสี่พยาผานสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาของลูกสาวหล่ะทุกๆคนเพิ่นว่า
อืม อืม
ผู้ใหญ่สิได้อัปเดตยอดมาไล่ในเวลาตอนนี้สี่หมื่นกว่าแล้วครับผมว่าซั่นโอ้โห
ครับ ปื๊ดโธ่ พ่อผู้ใหญ่บ้านนี่สมก็เป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านนี่หลี
สมกับเป็นพ่อพยาบาลอีหลี
เป็นยาวๆเลย
เป็นยาวๆเลย
แมน
คือว่าเลือกตั้งสมัยใดก็เป็นผู้ใหญ่บ้านคือเก่า
และผู้ใหญ่บ้านคนนี้บอกเลยไม่มีเกษียณ
ไม่มีเกษียณ
แมน
ไปยาวๆเลย
หวายแปดสิบ
อยู่ยาวว่าซั่นเถาะเอาอยู่ยาวอยู่ยาวว่าซั่นเถาะ
อืม อยู่ในตำแหน่ง
ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าตอนนี้หลายๆกลุ่มหลายๆบ้านพี่น้องมีการเรียกว่า
อืม
เอฟ ซี พลังเงียบพญาคำผาน
ครับ
แม่นบ่ล่ะเข้าไปทุกบ้านที่มีน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงบ่แน่เด้เปิดฤดูกาลพญาคำผานเมื่อคืนนี้เป็นจังได
อือหือ ครับ
เอฟ ซี พลังเงียบจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มไปแล้วล้านแตกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับ
อ่าแล้วมื้อนี้พออ่าผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับมาลัย สี่หมื่น กว่าพญาคำผาน
อืม
อืมแล้วยังจะมีอีกหลายๆบ้านมีอีกหลายๆช่อง
อืม
แต่ว่าบ่ทันได้เว้า
ครับ
บ่ทันได้เว้า
อืม
ว่าสิมีบ้านใดแน่แต่ว่าเชื่อว่าอาญาแท้แน่นอน
แต่ว่า แต่ว่าที่แน่ๆกับมีสองล้านน่ะผ่านว่า
สองล้านใด
แมนสองล้านซัมซิม
สองล้านอ๋อสองสองล้านสองล้าน
เออสองล้านมาไล่ลูกสาวเปิดฤดูกาล
สองล้านซัมซิม สองล้านไม่น่าจะอยู่เด้พญาผานข่อยว่าสองล้านบ่น่าสิอยู่
ฮะ อย่าลืมเด้อบัญชีแม่หน่อยเด้อบ่ทันได้เปิดเผยเด้อ
บัญชีแม่หน่อยยังไม่มีการเปิดเผยแม่นบ่
อ่าโดยเฉพาะว่ากันว่ามือ
ค่ะ
มืองานโอนเข้าแบบรัวๆผมไปอยู่ในเหตุการณ์มาแล้วพี่น้อง
อืม โอ้โห
คือว่าตู้ เอ ที เอ็ม นี่ ใช้การไม่ได้
เกลี้ยงตับ เกลี้ยงตับ
อืม
สำหรับวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ขนาดว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นศิลปินรับเชิญแม่นบ่พ่อใหญ่คำผาน
ครับ ครับ
มื้อนั้นแอดมินน้อยกับพ่อใหญ่คำผานได้จังใดล่ะ ถือว่าเป็นเกียรติซะพ่อใหญ่คำผาน
อืม
อ่าน้องว่าเพชรมาไล่ซอยแน่จังซี่แม่ก็เลยไปนั่งเบิ่งซ่อมเบิ่งสถานการณ์
ครับ
โอ้โห เรียกว่าเข้ามาไหลมากคือทอประปาแตกพ่อใหญ่คำผาน
แล้วรู้จักความพร้อมเด้ลูกสาว
แนวใด
แบงค์พันตูดหนีเอาแบงค์ยี่สิบมาให้ข้อยเอาใส่ซอง
โอ้ อืม พอเอาแบงค์ยี่สิบใส่แบงค์ยี่สิบมา
แล้ว อืม แล้วว่ามันน่าไว้วางใจ
โอ้บ่น่าไว้วางใจ
เบิ่งหน้าตาคือเป็นตาฮ้อนเงิน
บ่ บ่น่าไว้วางใจ แต่ว่าถือว่ามื้อนั้นพ่อใหญ่คำผานดีใจนำลูกนำเต้าอีหลี
ครับ
คือจั่ง เอฟ ซี แฟนคลับบางคนบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้เว้าฮอดเว้าถึงจั่งซี้แหมไม่มีอยู่ในคลิป
อืม อืม
แม่นบ่แต่ว่ามาลัยเข้าไปเรื่อยๆ
ครับ
เข้าไปเรื่อยๆ นี่ล่ะ ไปยื่นให้กับมือน้องลูกสาวหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยตัวเองจั่งซี้แหมบ่ได้มาในรูปแบบของมาลัยอิหยังล่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
อ่า แบ่งร้อยแบ่งห้าร้อยแบ่งพันก็ยังมีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห
อืม
เห็นแล้วก็อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนนำวาสนาในความฮักความแพงที่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่มีต่อลูกสาวหล่าแล้วเป็นจั่งใดตัดภาพไปบัดที่นี่พ่อใหญ่คำผาน
อืม อืม
ตอนนี้ที่อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้โห เรียกว่า เอฟ ซี แฟนคลับอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้เพิ่นเฮาปล่อยคลิปไปจักสิมีคนเข้ามาเบิงหรือสิบ่มีคนเข้ามาเบิง
บ่มีก็สร้าง
แต่ว่าจั่งใดก็ตามสิปล่อยคือเก่า เพราะว่าอีหยังพี่น้องตอนนี้เนาะบอสโจ
อืม
ผู้นำทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมกับเฮียหน่อยเนี่ยล่ะ แล้วก็ศิลปินบ่ว่าสิเป็นสาขาหนึ่งสาขาสองพยคำผาน
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนี่ล่ะ
อืม
อ่าแมวล่าแมวล่า
อืม
จัดคอนเสิร์ตการกุศล
สับ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
อ่าสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัย ที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้วสันเถาะเอานักหนาสาหัสอยู่พยคำผาน
อืม ครับ โอ้หนักหลายพี่น้องเดี๋ยวนี้ทั่วทุกภาคของเมืองไทยเลย
อืม ค่ะ
ภาคเหนือ
ค่ะ
ภาคเหนือเริ่มดีขึ้น ตอนนี้ บัดนี้ลงมาทางอีสาน
อืม
อีสาน ณ ขณะนี้ทั้งภาคใต้ก็หนักคือกัน
แม่นบ่
เออ ทั้ง อ่า น้ำท่วมทั้งคลื่นลมแรงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด
จั่งใด
อ่า มื้อนี้
ค่ะ
ทางผู้บริหารบ่ว่าสิเป็น อ่า บอสโจ และก็เฮียน้อยเนาะอ่า
ค่ะ
นำลูกทีม
อืม
สาวน้อยลำเพลินโชว์ และก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
โดยเฉพาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อกี้นี่พี่น้อง
ค่ะ
อ่า ออกมาบอกพี่บอกน้อง เออ พ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดสิอยาก อ่า ซอยเหลือ
ร่วมทำบุญ
เออ ลงทำบุญบัญชีทั้งล่างนี่เลยเด้อ
อืม อืม
แล้วผู้ใดที่ อ่า ฟังคลิปนี้แล้ว ถ้าบ่ทันได้ฮู้นะแหม
ค่ะ
เพิ่นไลฟ์สดอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
อืม
เออเข้าไปตอนนี้เมื่อกี้เนาะ
เข้าไปในแฟนเพจเพิ่น
อ่าน้องอุ๋งอิ๋งเออ น้องอุ๋งอิ๋งกำลังร้องเพลงอยู่เมื่อกี้นี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืมอืมอืม อ้าวอ่อนซ้อนเห็นศิลปินหลาย
อืม
ๆ ท่านบ่ว่าสิเป็นพระเอกประจำทีมงาน พระเอกวัดศิวดลเนาะอ่านางยักษ์นางยักษ์น้องหมิวรัชดาพรน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็ศิลปินอย่างคับคั่งพร้อมหน้าพร้อมตาว่าซั่นเถาะ
อืม อาจารย์ดนตรีผู้ใดก่อน
ฮะ
อาจารย์นักดนตรี
อาจารย์แม็ก อาจารย์แม็กแม็กกี้
อาจารย์ แม็กกี้
อาจารย์แม็กกี้
โอ้โห
อือหือ
น้องตอบมากพอนอเนาะ
เรียกว่าทำบุญร่วมชาติกันเนาะพี่น้องเนาะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม แมน
แต่ว่าบัดที่นี่เว้าฮอดเรื่องพายุพ่อใหญ่ผาน
อืม ครับผม
ก็แอบเป็นห่วงอยู่พี่น้อง
เป็นห่วงไผ
เพราะว่าจังใดล่าสุดนี่เนาะคือจังแจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ดนี่เพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหว
อืม
บอกพี่น้องนี่ล่ะมาพร้อมกันสองลูกพ่อใหญ่คำผาน
อืม สองลูกเลยบ่
มาพร้อมกันสองลูก
แม่มันนี่
ไทยเตรียมรับมือพี่น้องยี่สิบถึงยี่สิบสอง
เออ
กันยาเพิ่นว่า
เออ
พายุปูลาซันจะมาจากจีน แล้วก็พายุซูลิบอกอ่าพายุซูลิกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม ซูลิกซูลิก
ซูลิกบอก
อืม
สีมาจากเวียดนามเรียกว่ามาพร้อมกันสองลูก ยี่สิบถึงยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบพายุเขายี่สิบเอ็ดก็สิหนักหน่วงอยู่
อืม
ยี่สิบสองก็อาจสิเป็นช่วงหางแล้วว่าซั่นเถาะ
อืม อืม
บาทที่นี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบเอ็ดก็แอบเป็นห่วงอยู่พญาคำผาน
แมน
ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเชื่อว่าสิจังใดก็ตาม เอฟ ซีแฟนคลับก็ให้กำลังใจกันคือเก่า
อืม ครับ
อ้าว
อ่ะนี่ล่ะพี่น้อง
เป็นจังใด
พอตั้งแต่เกิดวิกฤตเฮาก็สิได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่าน้ำจิตน้ำใจของคนไทยนำกัน
ค่ะ อืม
บ่ว่าสิเป็นร้านอาหาร
ค่ะ
อ่าปั๊มน้ำมัน
ค่ะ
ร้านอาหารถ้าเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย
อืม
กินฟรีโซนทางภาคเหนือเพิ่นเฮ็ดจังซั่นเลยเด้
ค่ะ ค่ะ โอ้
ปั๊มน้ำมันบางปั๊ม
ค่ะ
ถ้าเป็นรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เดินทางไปซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วมเติมฟรี
อืม โอ้โห
เออเอาไปเต็มเต็มถังเลยเพิ่นว่า
สุดยอดอีหลี นี่แหละเพิ่นว่าคนไทยไม่ทิ้งกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเจอกับเหตุการณ์เรื่องราวอีหยังก็ตามคนไทยไม่เคยทิ้งกันว่าซั่นเถาะ
แมน อืม แล้วลูกสาวเมื่อกี้นี่ร้องเพลงหยังก่อน
ร้องเพลงอีหยังก็ของพี่ต่ายอรทัยไหม
ลูกบ่แพ้ ลูกไม่แพ้ลูกบ่แพ้
ลูกบ่แพ้บ่
อ่าของพี่ต่ายอรไทย
แม่นบ่
เออน้องหัวตาหัดแก่ว่าซั่น
อ๋อเพิ่งแกะเพิ่งแกะเพิ่งจะเริ่มแกะอืม
แม่นอุเสียงดีแห้ง ถึงแม้ว่าสิลืมเนื้อไปจักหน่อยเอ้ามาจากแต่จีนกับมาลูกหนึ่งมาจากแต่เวียดนามกับมาแม่นบ่
ค่ะ
มื้อแรงนี่มาแล้ว
มาใส่ล่ะ
มาแต่ทางลาว
มาแต่ทางลาว
แม่นสองทุ่มครึ่ง
โอ้เอาจังสันพี่น้องโชคดีโชคหมานกันสู้ผู้สู้คนกะอย่าลืมเขาอ่าเบิ่งไลฟ์สดของเพิ่นแล้วก็อย่าลืมมาส่งกำลังใจทางมังกรอีสานเนาะพี่น้อง
ครับ ครับผม
พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับเด้อมื้อนี้พยาผานยืนบ่ไข่เที่ยงพี่น้อง
เป็นแนวใด
ไปว่านปุ๋ยหาสอบปานถึงสิบล้อต่ำยังว่าโอ้เจ็บคิงไปเบิดเอาโลดบัดนี้ว่าเอาหมอนี่คือจังอันอันบ่
เพิ่นว่าอยู่พ่อใหญ่ผานคือบ่สวงบ่สวง
เออบ่ให้เกียรติ
บ่บ่บ่แม่นบ่แม่นหนักน้ำเด้แต่ว่ามื้อนี้ไปว่านปุ๋ย
อือ ว่านปุ๋ยเบิดมือพี่น้อง
ว่านปุ๋ยหมดมื้อเอาจังซั่นล่ะพ่อใหญ่ผาน
เออๆไปไป
แยกย้ายกันเฮา
ฝากไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สดค่าอยู่เด้ออย่านี่